การส่งออกสินค้าไม่ใช่แค่การส่งของจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่เต็มไปด้วยเงื่อนไข ข้อกำหนด และความเสี่ยงที่ซับซ้อน คุณพร้อมที่จะบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้อย่างมืออาชีพแล้วหรือยัง วิดีโอนี้จะสรุป สาม หัวใจสำคัญที่จะช่วยให้การส่งออกของคุณราบรื่น และได้เปรียบในการแข่งขัน นั่นคือ Incoterms การประกันภัย และสิทธิประโยชน์ทางภาษีครับ เริ่มกันที่ Incoterms พูดง่ายๆ มันคือภาษาสากลทางการค้าที่กำหนดโดยหอการค้าสากล หรือ ไอ ซี ซี เพื่อระบุให้ชัดเจนว่า ใครคือผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงในแต่ละขั้นตอนการขนส่ง ตั้งแต่หน้าโรงงานไปจนถึงมือผู้ซื้อ Incoterms มีหลายประเภท แต่ละประเภทก็มีเงื่อนไขต่างกัน เช่น อี เอ็กซ์ ดับเบิลยู หรือ Ex-Works ที่ผู้ขายแค่เตรียมของไว้รอที่หน้าโรงงาน เอฟ โอ บี หรือ Free on Board ที่ผู้ขายรับผิดชอบจนของขึ้นเรือ หรือ ดี ดี พี หรือ Delivered Duty Paid ที่ผู้ขายรับผิดชอบทุกอย่างไปจนถึงปลายทาง การเลือกใช้ Incoterms ที่เหมาะสมจึงสำคัญมาก เพื่อลดความเสี่ยงและความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ และอย่าลืมว่า Incoterms มีการอัปเดตอยู่เสมอ การทำความเข้าใจความแตกต่างของเวอร์ชันล่าสุด จะช่วยให้คุณใช้ได้ถูกต้องและเป็นปัจจุบันที่สุดครับ ต่อมาคือเรื่องการประกันภัยสินค้า ซึ่งเปรียบเสมือนเกราะป้องกันความเสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเสียหายหรือสูญหายระหว่างทาง การประกันภัยมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่การคุ้มครองทุกความเสี่ยง All Risks ไปจนถึงการคุ้มครองเฉพาะภัยที่ระบุ หรือ Named Perils สิ่งสำคัญคือการเลือกความคุ้มครองให้เหมาะกับประเภทสินค้า และรูปแบบการขนส่งของคุณ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าธุรกิจของคุณจะได้รับการปกป้องอย่างดีที่สุดครับ และหัวข้อสุดท้ายที่น่าสนใจมากคือ สิทธิประโยชน์ทางภาษี สำหรับผู้ส่งออก คุณสามารถขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ วี เอ ที Refund ได้ และสินค้าบางประเภทอาจได้รับการยกเว้นภาษีด้วย ซึ่งต้องเตรียมเอกสารให้ถูกต้อง เช่น ใบกำกับภาษี และใบขนสินค้าส่งออก ตัวอย่างที่ชัดเจนมากคือ Form D ซึ่งเป็นหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า ที่ใช้ในกลุ่มประเทศอาเซียน สิบ ประเทศ หากสินค้าของคุณเข้าเงื่อนไข และมีเอกสารนี้ ผู้นำเข้าปลายทางจะได้รับการลดหย่อนภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือในอัตราพิเศษ ประโยชน์คือ ผู้นำเข้าลดต้นทุน ทำให้สินค้าของคุณแข่งขันได้ดีขึ้น ปัจจุบันมีทั้งรูปแบบกระดาษ และแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-form D ที่เชื่อมต่อผ่านระบบ ASEAN Single Window ทำให้สะดวกยิ่งขึ้นครับ สรุปแล้ว การเข้าใจ Incoterms อย่างถ่องแท้ การเลือกประกันภัยที่เหมาะสม และการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอย่างเต็มที่ คือ สาม กุญแจสำคัญที่จะทำให้การส่งออกของคุณไม่ใช่เรื่องน่ากังวลอีกต่อไป แต่เป็นโอกาสทางธุรกิจที่ไร้ขีดจำกัด